สวัสดีค่ะเอ้ย
คือ
จำได้แล้ว
อ๋อเหรอคะ
เออ
ลุงจะไปไหนคะ
กลับบ้านนะลุงก็นั่งรถไอ้สายสองแถวเนี่ย
สองแถวต้องข้ามสะพานไป กลับตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่รถข้ามสะพาน
อ๋อโอเคค่ะ
มาธุระเหรอคะ
ว่าไง
มาทำธุระเหรอคะ
ลุงมาธุระเหรอคะ
มาเรียนหนังสือนี่ไงปริญญาโทเรียนในคณะเดียวกันหนูว่า
โอ้
มาเรียนคณะอะไรอ่ะ
คณะมนุษย์
หนูเรียนปริญญาตรีค่ะ
อ๋อเรียนคณะ การจัดการเชิงคุก ใบที่สองแล้วนะเนี่ยใบที่
อ๋อคณะพุทธ
โอ
สองแล้ว
อ๋ออันนี้เรียนปริญญาโทเหรอคะ
้
ใช่ใบที่สองแล้ว
เขาเก่งกว่าเราอีก
สุดยอดเลยค่ะ โอเคงั้นก็
หนูนึกว่าลุงมางาน
ใช่แต่ ตอนแรกหนูนึกว่ามางานหรือเปล่าเห็นแบบคุณลุงน่าจะแบบ ไม่เคยเห็นนึกว่าแบบไม่คุ้นทางหรือเปล่าก็เลยมาถามดูค่ะพวกเรากำลังสิไปตลาด ซื้อผักใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้เพิ่น เฮ็ดประตูเข้าเพราะว่าทางมหาลัยเฮาเพิ่นสิรับปริญญาเจ้าเฮารับปีหน้าเนาะไอคิมเนาะ เอ้ยเจ้าเฮารับปี2027จะอีก1 เดือนก็2026แล้วเฮาอีกปีหนึ่งกับเดือนหนึ่งก็เดือนกว่าหน่อยหนึ่ง ปีกว่า ขึ้นเถอะ ว้าว
ทำไมเขาเดินดูเหนื่อย
มองเนี่ยรถต่ำกันตลอดแล้วก็มองนี่
ทำไมลุงเขาเดินดูเหนื่อย
ฮะ
เขาไม่มีแท็กซี่เหรอ เขาเดินดูเหนื่อยจังเลย
เออนั่นแหละ
โอ้ยรถรถรถโอ้ย เขาเห็นรถป่ะ
รถมาเยอะนะตรงเนี้ย
ไหม
มันชอบแบบรถมาแบบพุ่งๆอ่ะเพราะว่ามันหลายเส้นทั้งมอเราทั้งเส้นนี้เส้นนู้นเส้นนั้น รถก็เลยแบบชนกันบ่อยเพราะว่า คิดว่าไม่มีรถแต่ลืมว่ามีอีกทางแล้วอีกทางก็มาเร็วอย่างงี้ปุ้ง คุณลุงคนนั้นเราสิไปใส่วะเราคือย่างบ่ไหวละ
เขาคุยโทรศัพท์อยู่ด้วยนะ
เออ อุ้ยหมา มันบ่ได้ตายติโอโอเค
โอ้มันมีลูกมันอยู่ เขาเอาไปหมดแล้วมั้ง
นึกว่าหมาตาย
อีก่ายนี่ลูกมัน3-4 ตัว
ว่ะ
อย่างทั้ง
เราไปใส่บุฮู ไปถามเราไหม
เขาก็ยังขี้ข้านอยู่
เออไปถามเรา ไม่ไง ลุงเขาคุยโทรศัพท์อยู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ้ย
คือ
จำได้แล้ว
อ๋อเหรอคะ
เออ
ลุงจะไปไหนคะ
กลับบ้านนะลุงก็นั่งรถไอ้สายสองแถวเนี่ย
สองแถวต้องข้ามสะพานไป
อ๋อ
ก็
กลับตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็ข้ามสะพาน
อ๋อโอเคค่ะ
มาธุระเหรอคะ
ว่าไง
มาทำธุระเหรอคะ
ลุงมาธุระเหรอคะ
มาเรียนหนังสือนี่ไงปริญญาโทเรียนในคณะเดียวกันหนูว่า
โอ้
มาเรียนคณะอะไรอ่ะ
คณะมนุษย์
หนูเรียนปริญญาตรีค่ะ
อ๋อลุงคณะ การจัดการเชียงคุก ใบที่สองแล้วนะเนี่ยใบที่
อ๋อคณะพุทธ
โอ
สองแล้ว
อ๋ออันนี้เรียนปริญญาโทเหรอคะ
้
ใช่ใบที่สองแล้ว
เขาเก่งกว่าเราอีก
สุดยอดเลยค่ะ โอเคงั้นก็
หนูนึกว่าลุงมางาน
ใช่แต่ ตอนแรกหนูนึกว่ามางานหรือเปล่าเห็นแบบคุณลุงน่าจะแบบ ไม่เคยเห็นนึกว่าแบบไม่คุ้นทางหรือเปล่าก็เลยมาถามดูค่ะ
ลุงอยู่แถวนี้ใช่ไหมคะ
ว่าไงครับ
ลุงอยู่แถวนี้ใช่ไหมคะ
ลุงอยู่ตรงเมืองทองอะ
โอ้โห
ตรงไหนอ่ะ
มากว่าจะมาถึงนี่2 ชั่วโมง
เมืองทองก็แถวกรุงเทพอะ
มาเรียนอ๋อมาเรียนที่นี่
เมืองทองธานีไง
มา
อาทิตย์หนึ่ง2 วัน
ก็นั่งเหมือนนั่งรถไปกลับกรุงเทพอะ
อืม
ไปก็ มาเรียนนี่ก็เพื่อ จะได้เป็นพระที่สมบูรณ์แบบหน่อยมีความรู้หน่อย
อ๋
ค่ะ
ไม่ใช่มีความไม่ใช่มีความรู้งูปลาแล้วไปสอนคน
อ
ค่ะ
ต้องการมีความรู้แล้ว พูดง่ายๆแล้ว ต้องการรักษาศีลภาวนา
อ๋อ
จะบวชพระเหรอคะ
อะไรอ่ะ
ลุงจะบวชพระเหรอคะ
ลุง
ใช่ปีหน้าก็บวชแล้วเราจบมาเสร็จเรา
อ๋อ อ๋
<laughs> อ๋
ก็บวชแล้ว
อ
อ
เราก็บวชแล้ว
เขาอยากแบบ เรียนได้
ศรัทธามาก
ไปทางนี้ก็ได้
อันนี้รับปริญญาเหรอคะ
ใช่เขามีชุดคุยแล้ว
อ๋อนี่ไง ชุดคุย จะได้เจอกันไหมคะอยากมาแสดงความยินดีด้วย
ดู
ต้องการอะไรนะ
จะ
ปริญญาโทคุณต้องพูดดัง
ปริญญาโทเหรอคะ
ครับ
ๆเรียนจบแล้ว
อ๋อ
ใบที่สองแล้วปริญญาตรีลงจบกฎหมายมานาน
อ่ะปีนี้รับเหรอคะ
ว่าไงนะ
ปีนี้รับเหรอคะ
ปีนี้เพิ่งเริ่มได้ครึ่งเทอม
อ๋อเพิ่งเทอม
พอมาจบเดือนสิงหาปีเดียวเรียนปีเดียวปริญญาโทที่นี่ก็เรียนปีเดียวก็ดีนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคค่ะเข้าใจค่ะ
เราต้องพูดดังๆเขาไม่ได้
โอเค
แล้วเขาจบแล้วเขาจะไปบวชพระเดือนหน้าเขาอยากเป็นจะได้ไปสอนคนได้
อ๋ออยากเป็น อ๋ออยากเป็นพระที่มีความรู้แล้วก็ไปสอนคนได้อุ้ยดีแฮะ
ลุงต่อรถกี่สายคะ
ต้องดังๆลม
ถ้าเดี๋ยวเราก็ไปลองสองแถวกับเขาอยู่
ก็นั่งสองแถวไปเหมือนกัน ดีนะที่เราถาม
ไหวไหมคะ
เออ ค่ะ อันนี้หมูย่าง อ๋อขอบคุณค่ะเอ้คุณลุงบอกว่าสวย คุณลุงทำบอกว่าสวย ผ่านตรงนี้สูงสูงแบบ ตกลงไปนี่พวกมีซิซิรอดเลยนะ <laughs> มองนี้ คือรถมาโคตรไวเลย เราจะไปยืนขึ้นรถตรงนู้นค่ะ เราก็จะเดินค่อยๆเดินไปกับคุณลุง ลุงเขาอยู่ใส่นะ
เมืองทอง
เมืองทองอยู่เมืองทองคันนี้อยู่แถวไหน
ก็อยู่แถวกรุงเทพออกมา อ้อมแอมแถวนั้นน่ะ
อ๋อ ออบแอม <laughs> ออบแอมมี <laughs> ไทยใช่ไหมหรือลาว
ถามว่าไกลไหมก็เท่าดอนเมืองมั้ง
อ๋อดอนเมือง
ไม่ไกล ปากดีอ่ะ
อ่าฮะ
อยู่สายสีชมพู
อ่า
เขาก็ต้องต่อรถอีกสองต่อนี่แล้วก็ไปลงที่นู่น
โอ้รถเยอะมาก
คุณลุงคะเรียนกี่วันคะ อาทิตย์หนึ่งเรียนกี่วันคะ
ที่หนึ่งมาเรียน2 วันแต่มาเรียนที่นี่วันเดียว
วันเดียว
เรียนวันเดียววันจันทร์วันนี้
อ๋อ
แล้วก็พรุ่งนี้เรียนออนไลน์
ค่ะ
พวกคุณต้องเรียนเต็มมั้งเนี่ย4-5 วันเนี่ย
อ๋อ
พวกหนูเรียนอาทิตย์ละ3 วันค่ะ
ค่าเทอมแพงไหมคะ ค่าเทอม
ค่าเทอมแพงไหม
แพงไหมคะ
ว่าไงครับเจ๊
ค่าเทอม
ค่าเทอม
ค่าเทอมเดือนหนึ่งประมาณปีนึงประมาณถ้ารวมแล้วเหมา
เหมาค่ะ
80,000 80,000 ถึง
80,000
90,000
อ๋อ 80,000 90,000อ๋อ
ปีที่แล้วนี่
แล้วแต่หลักสูตรด้วยไง
หาเรียนเป็นแสนหนึ่ง
อ๋อแล้วแต่หลักสูตรใช่ไหมคะ
เรียนเป็นหลักสูตร
อ๋อโอเคค่ะ
เรียน โทแล้วเรียนหลักสูตรของวุฒิบัตร
อ๋อ
ได้มาอีก3 ใบวุฒิบัตร
มันก็เอาแบบว่ากวาดเรียบอ่ะ
เออกวาดเรียบเลยเรียบ แล้วกาเพิ่นกัน แล้วลุงเพิ่นกสิบวชพระอุ้ยดีอ่ะ
นี่ไง
ลงได้ไหมคะ
ปริญญาโทนี่ไง
อันนี้ปริญญาโท โอเคค่ะ
เกือบไม่ทันแล้วเนี่ย
ระวังนะคะ ไอ้หนูก็เป็นห่วงซะด้วยสิก็เลยเดินค่อยๆเดินด้วยกัน <laughs> ประเด็นพวกเขาเป็นห่วง พวกเขากันย่างมานำกัน ตั้งแต่เดินมานู่นตั้งแต่เปิดนู่นเลย รู้นะว่าทำไมถึงเก่งๆอ่ะพี่คิม เก่งเหม็นเหม็นขี้หมู
คนยังไม่มา เรารอ
นั่นไงนั่นไงสีฟ้ามาแล้วไป
ลุงต่ออีกกี่สายคะ
อยู่แถว ลาว
ลุงต่ออีกกี่สายคะ ลุงต้องไปนั่งรถ อ๋อ
ลุงก็ไปลงที่ไอ้ ประตูน้ำพระอินทร์
แล้วลุงก็ต่อมินิบัส
ต่อรถตู้338ไปลง ไอ้ ไปลงตรงมจรไอ้ อะไรนะ
รังสิตเหรอคะฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์
อ๋อ
จากฟิวเจอร์ถึง
ไปเมืองทอง
อ๋อเมืองทองโอเค โอ้โห จอดแบบเฟี้ยวฟ้าว
ดีที่แบบเขาไม่ ขึ้นรถกัน